เทียมกัน ทัดเทียมกันกับท่าน นาคารชุน แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ไม่ไม่มีใครฟันธงว่าเป็นผู้ใดเป็นคนแต่ง และอีกอย่างหนึ่งคัมภีร์ลังกาวตารสูตรเนี่ย มันเหมือนกับว่า คือแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ เชื่อมต่อกันมันไม่ได้ต่อเนื่องกันเหมือนกับ แล้วก็มีผู้มีผู้แนะนำว่าถ้าจะอ่านให้เข้าใจต้องอ่านไปทีละทีละบทไม่อ่านแยกกันเลยทำความเข้าใจทีละบทเลยไม่ต้องไม่ต้องสืบต่อกัน
อืม
ไม่ได้สืบต่อกัน จะมีพิเศษนิดนึงก็คือบทสุดท้ายที่มี สกาทกรรมเข้ามาซึ่ง ถ้าถ้าถ้าดูตามเล่มแรกที่เขาค้นพบเนี่ยมันไม่มีไม่มีไม่มีเนื้อหาตรงนี้เข้าไปก็เลยไม่แน่ใจว่า ว่า เพิ่มเข้ามาตอนไหนยังไง แล้วก็มีความสำคัญด้วยนะตัวสกาทกรรมนี่ก็ถือว่ามีความสำคัญ จนจนมีจนมี นักปราชญ์บางบางท่านที่ที่มาแปลมาอ่านบอกว่า คัมภีร์ลังกาวตารสูตรจะฉบับที่มันเต็มสมบูรณ์จริงๆอ่ะ มันจะต้องมีมากกว่านี้เพราะสังเกตจากนี่แหละตัวสกาทกรรมที่แทรกเข้ามาในบทที่เก้าต่อจากธารินี ก็มาสู่เล่มที่ที่ผมอ่านนะครับก็คือเล่มที่ ผู้เขียนก็คือ ไดเซตไตตาโร่ซูซูกินะครับเรียกว่าท่านซูซูกิแล้วกันนะครับเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ท่านอธิการบดีของเรานะครับพระธรรมวชิรบัณฑิตก็ไปไปได้แปลแล้วก็เรียบเรียงขึ้นมาครับ มีเนื้อหาอยู่ เก้าบทนะครับแบ่ง ออกเป็นเก้าบท ถ้าแบ่งตามตามที่ ผู้แปลนะครับ ก็จะมีอยู่สามสามช่วงตอน ก็คือตอนต้นตอนต้นนี้จะจะกล่าวถึงความเป็นมาต่างๆของคัมภีร์ตั้งแต่ สืบสาวไปตั้งแต่ตามที่ผมพูดมาตอนต้นเป็นกล่าวเรื่องของคัมภีร์ ตอนที่สองนี่จะพูดถึง สิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่น่าติดตามจะตะโขบมา เรื่องเกี่ยวกับ นิพพานเกี่ยวกับ ทวิภาวะอัตวิภาวะ ก็หลายๆอย่างเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่อยู่ในตอนตอนกลางและก็ตอนสุดท้ายจะลงรายละเอียดในในบทในบทในเนื้อหาของ แต่ละบท อย่างบทที่หนึ่งบอกว่า ว่าด้วยเรื่องยักษ์ที่ชื่อราวณะ ผมเรียกไว้ว่าทศกัณฐ์ไม่แน่ใจว่าทศกัณฐ์เดียวกันกับใน ในภารตะของอินเดียหรือเปล่าเพราะว่าชื่อสถานที่ก็ชื่อลังกาลงกาอะไรเหมือนกัน
ใช่ใช่ มันมันมีอิทธิพลนะมันมีอิทธิพลต่อวรรณกรรม หลายๆวรรณวรรณกรรมเหมือนกันทศกัณฐ์
จะเป็นเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าก็เป็นยักษ์เหมือนกันด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่า เป็นคนเดียวกันนี่เหมือนกับจิตใจจะแตกต่างกันมากนะเพราะว่าทศกัณฐ์หรือว่าลาวนะลาวนะในในในเนื้อหาของลังกาวตารสูตรนี้ท่าน ท่านอ่อนโยนท่านอยากฟังธรรมท่านมีจิตอยากจะสดับรับฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะจะเป็นคนละคน ก็เนื้อหาที่ มันเป็นเกี่ยวกับการสนทนาของ มหามติโพธิสัตว์ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้สนทนาตอบถามกัน ตอบถามกัน แต่ว่า พอดีผมไปอ่านเจอคุณสมบัติของ มหามติโพธิสัตว์ท่านท่านเป็นประธานประธานโพธิสัตว์เป็นเป็นผู้เป็นประธานในในบรรดาโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ที่เข้าที่เข้ารับฟัง ในในการนั้นอยู่ที่ ยอดเขามลยะในเกาะลังกา เขาบอกว่าท่านได้อภิญญาหกแต่ผมก็ไม่ได้ค้นดูว่าอภิญญาหกที่นี่มันประกอบด้วยอะไรบ้างแต่ตามที่ผมดูในของเถรวาทเราถ้าได้อภิญญาหกก็คือสำเร็จอรหันต์แล้วนะครับที่นี่ความเข้าใจผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า เพราะว่าตามที่ผมอ่าน ส่วนมากโพธิสัตว์ของเถรวาทนี่ก็คือได้แค่อภิญญาห้าเพราะว่าหกนี่ก็คืออาสวัคยญาณก็คือมันบทกิเลสแล้ว <laughs> ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมโพธิสัตว์ของมหายานถึงมีอภิญญาหกแล้วอภิญญาหกนี่มันมีอะไรบ้างก็ก็ค้นหายังไม่เจอนะครับ แล้วก็มานั่งมานั่งนั่งนึกในใจตัวเองว่าโอ้ถ้าเกิดว่าโพธิสัตว์ของ มหายานมีอภิญญาหกก็เทียบได้กับ พระอรหันต์เลย <laughs> เทียบได้กับพระอรหันต์เพื่ออาจจะจะจะยกขึ้น เทียบทัดเทียมกับพระอรหันต์หรือเหนือกว่าพระอรหันต์นะได้ตามนะครับผมคิดว่า แต่ละบทก็มี อย่างบทที่สองในเรื่องสัพพธรรมนี่ก็มีหัวข้อธรรมเยอะมากครับเยอะมาก มีเรื่องของทเวทเว อัทวิภาวะ เรื่องของการ ทั้งสองอย่างไม่มีจริงความมืดความสว่าง เงาไม่เงาไม่มีจริงทุกสิ่งเป็นแค่มันเป็นอย่างเดียวกันแต่ว่าไปเห็นเป็นสองก็เลยก็เลยขึ้นชื่อหัวข้อธรรมว่าอัทวิภาวะ คือภาวะที่ไม่เป็นสองมันเป็นอย่างเดียวกันมืดกับสว่างนี่เป็นอันเดียวกัน ตัวนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็ที่เป็นที่สนใจอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวิญญาณแปด วิญญาณแปด การรับรู้แปดเนี่ยอย่างจักษุโสตคานะจิวหากายะมโนนี่ก็ไม่ต้องอธิบายเพราะว่ามันมันบอกด้วย คำอยู่แล้วแล้วก็เราก็ คุ้นๆอยู่แล้ว แต่กสิกสิตะมโนวิญญาณกับอาชาวิญญาณเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องที่มันมันเพิ่มเข้ามา
อืม
กสิตะมโนวิญญาณเนี่ยมันเป็นมันเป็นการ การการปรุงเป็นเป็นวิญญาณที่เกิดจากการปรุงแต่งโดยโดยอาศัยวิญญาณทั้งหกเนี่ยมาเป็นมาเป็น มาเป็นตัวเชื่อม
อืม
ปรุงแต่ง แต่ว่าอารยะวิญญาณเนี่ยมันเป็นมันเป็นความบริสุทธิ์ ภายในเป็นความบริสุทธิ์ภายใน เป็นความบริสุทธิ์ภายในเป็นดวงวิญญาณที่อยู่ภายในถือว่าเป็น เป็นเหมือนกับ จิตดวง ดวงตั้งต้นดวงแรกดวงที่เป็นเป็นดวงที่บริสุทธิ์นะ ซึ่งมันถูกกิเลสมา มาปกปิดมาบังอยู่มันก็เลยไม่ไม่ทำให้ไม่เห็นทำให้ไม่ได้ ไม่ได้ แสดงตัวออกมาต้องกำจัดกิเลสออกไปก่อนถึงจะไปเห็นดวงวิญญาณตรงนี้มันอยู่เป็นเหมือนดวงแก้วอยู่อยู่ข้างในสุด ตามที่ผมทำความเข้าใจ แล้วก็เขาก็จะให้ความสำคัญมากนะครับคำว่าอริยวิญญาณเนี่ยมีอยู่ตลอดหน้าไหนหน้าไหนก็จะเจออยู่ประจำในคำนี้แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้อ่านดู อ่าลึกๆเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะเป็นตัว keyword สำคัญนะในคัมภีร์ในคัมภีร์นี้เหมือน
ใช่ใช่มันเป็นตัวสืบภพสืบชาติด้วยนะอารยวิญญาณเพราะว่า
ใช่ครับเป็นเรื่องของวาสนา
มันรับมันรับมันรับอ่าตัว อ่าเขาเรียกอะไร
ตัวกรรมกรรมดีกรรมชั่วไว้เป็นวาสนา
วิบากกรรมดีชั่วมันมันถูกฝังอยู่ในอารยวิญญาณและมันจะส่งต่อภพต่อไปนะ
เป็น keyword สำคัญเหมือนกันเป็นคำ แล้วก็มาที่ มันมีอยู่คำหนึ่งครับเป็นคำที่ เรียกว่าปราวฤติ ปราวฤติเป็นการตรัสรู้ฉับพลันก็เหมือนกับที่อาจารย์ได้บอกว่าสัตรินะเขาบอกว่าคำนี้มันเป็นคำแบบว่าเทียบเคียงกันเลยกับคำว่าสัตริของของของเซน
อืม
คำนี้ครับปราวฤติ การตรัสรู้ฉับพลันความรู้สามระดับ ความรู้สามระดับ ความรู้ระดับแบบมายาความรู้สัมผัสแล้วก็ความรู้สมบูรณ์แบบมายาก็คือ เป็นความรู้ที่เป็นมัน มันไม่มีอยู่จริงมันไม่มีอยู่จริงเช่นเช่นเราเอา อ่าเอาไม้เนี่ยไปไป ไปอ่า ไปแทงลงที่ที่บ่อน้ำแล้วมันก็จะเกิดการหักเหเหมือนกับไม้เนี่ยมันมันมันงอ ไม้มันงอมันเอียงแต่ความเป็นจริงไม้มันไม่ได้เอียง เนี่ยถ้าเราเห็นแบบนี้เราเข้าใจแบบนี้ก็คือเป็นเป็นมันเป็นมายาคือเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงแต่เรา เราไปเข้าใจไปเห็นว่ามันมีอยู่จริง แล้วก็ความรู้แบบสัมผัสนี่ก็คือ เอ่อ มันเป็นความรู้แบบวิทยาศาสตร์นะครับ สัมผัสเนี่ยเป็นเป็นแบบวิทยาศาสตร์ เป็นความรู้แบบวิทยาศาสตร์ที่มันอ้างอิงจาก จากมายาด้วยแล้วก็จาก จากจากของของจริงด้วยที่เป็นที่เป็น สมมุติสัจจะนะครับเป็นความรู้แบบวิทยาศาสตร์ส่วนความรู้แบบสมบูรณ์เนี่ยคือความรู้แบบปรมัตถ์เนี่ย เป็นความรู้แบบปรมัตถ์เหมือนกับรู้ รู้แบบ รู้เหมือนกับที่พระพุทธเจ้ารู้อริยสัจ ไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าเพราะว่าความความตีความยากมากนะครับ มีห้าอย่างหกอย่างนะสำหรับความรู้สมสมบูรณ์นะครับแต่ก็ ที่มั่นใจก็คือเป็นความรู้แบบปรมัตถ์นะครับความรู้แบบปรมัตถ์สมบูรณ์ นะครับ นี่ก็เป็นการพรรณนาถึงคุณสมบัติของ พระโพธิสัตว์แล้วก็พระพระพุทธเจ้าโดยทั่วไปว่าก็คือมีความปรารถนาที่จะให้สัตว์ ทั้งหลายเนี่ยให้ให้พ้นจากความทุกข์ให้ไปสู่แดนเกษมซึ่งก็จะมี ท่านก็ใช้วิธีการต่างๆบ่งบอกว่าท่านเป็นผู้มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มันมีอยู่ในทุก พระสูตรนะครับที่ท่าน ทุกรูปท่านได้ข้อมูลไปก็จะได้ใกล้ๆเคียงกันก็คือนะครับ ปณิสัยหรือว่า ปณิธานของโพธิสัตว์ก็จะประมาณแบบเดียวกันของแต่ละพระสูตร นี่ก็คือผมผมมาอ่านเจอคำว่าอุบายเหมือนกันกับที่อาจารย์ได้นำเสนอเมื่อวานก็เลยสนใจแล้วก็มาอ่านทำความเข้าใจก็ใกล้เคียงกันนะครับก็ไม่ต้องอธิบายเพราะว่ามันก็ ก็คืออธิบายไปไปแล้วโดยท่านอาจารย์ วันนี้ก็มีอยู่ทุกพระสูตรจริงๆนั่นแหละครับคำว่าคำว่าอุบายเนี่ยครับ มีทุกพระสูตรจริงๆบอกถึงเรื่องของ ปัญญาและก็ความกรุณา มีเรื่องของยานยานยอยักษ์ตอนแรกผมว่าเอ๊ะยานยอยักษ์เนี่ยมันยานมันยานยานเรือหรืออะไรหรือเปล่าแต่พออ่านดูแล้วมันมันเหมือนกับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเป็นยานเป็นยานเรือหรือเปล่ามันน่าจะเป็นยานยอผู้หญิงแล้วก็ อ่า
ไม่ยานยานตัวนี้หมายถึงยานที่เป็นพาหนะ
ยานที่เป็นพาหนะนะครับเพราะว่าผม
ใช่
ผมอ่านดูเป็นการการโต้ตอบของระหว่าง มหามติโพธิสัตว์กับพระพุทธเจ้าบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำไมพระองค์ไม่ ไม่สอนหรือว่าไม่ไม่ให้เอกยาน ทำไมต้องให้ตียาน อย่างเงี้ยครับ สอนสอนเกี่ยวกับอ่า ถ้าเกิดว่ายานแปลว่ายาน ยานที่เป็นเรือเป็นอะไรก็ คำว่าเอกยานที่ที่สนทนากันก็หมายถึงว่าทำไมไม่ให้ไปยานลำใหญ่ลำเดียวไปเลย ให้พ้นจากอ่า จากทุกข์จากอะไรนะครับแต่ว่านี่ที่ผมที่ผมเข้าใจคือยานนี่หมายถึง อ่าการเป็นเรื่องของความรู้นะครับเป็นเรื่องความรู้การทำความความเข้าใจนะครับ เพราะว่าพอท่านมามามาแยกเป็นตรียานหรือว่ายานสามเนี่ยยานของสาวกยานของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ยานของพระโพธิสัตว์มันก็เลยทำให้ผม ไปเข้าใจว่าคือการให้ความรู้เพื่อที่จะให้พ้นทุกข์เพื่อที่จะให้พ้นจาก กรรมทั้งหลายที่ที่ทรที่ทำให้สัตว์ทุกข์ทรมานก็เลยเข้าใจไปอย่างนั้น
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของแนวทางหรือว่ามันเหมือนกับเป็นยานั่นแหละใช่ไหม เพราะว่าคนเนี่ยบารมี บารมีไม่เหมือนกันคนบางคนก็บารมีประมาณนี้ก็ไปสาวกยานก็คือเอา
ไปสาวก
เดินทางเส้นเส้นนี้นะไปเส้นนี้นะ
ครับ ครับ
ส่วน บางท่านก็มุ่งปัจเจกยานอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น พาหนะพาหะ
พาหนะ
จริงๆก็พาหนะนั่นแหละนะยานตัวนี้ก็คือยานพาหนะที่ขนคนเนี่ย
ยานพาหนะ ครับผม
ขนคนไปไปไหนเอาถ้าใครอยากไปสาวกยานก็เลือกไปสาวกยานนะใครอยากไปปัจเจกยานก็ไปปัจเจกยานใครอยากจะบำเพ็ญตนแบบโพธิสัตวยานซึ่งมหายานเขายกย่องก็ไปแบบนี้แหละ
ครับ
อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นยานตัวนี้มันมันยานยอยักษ์ถูกแล้วล่ะนะ
ครับผม
อ่าโอเค
ก็
ก็เลือกเดินเอานะ <laughs> จะไปทางไหน <laughs> จะจะขี่เกวียนเล่มไหน <laughs> ในสามสามเล่มนี้นะ
ครับผม ก็เนื้อหาของ ลังกาวตารสูตรนี่ก็ คือถ้าเกิดจะพูดถึงความสำคัญเขาก็ว่ามีความสำคัญมากครับมากแล้วก็หลายหลายสำนักเนี่ยก็ ก็มีมีพระสูตรนี้มีพระสูตรนี้เข้าไปไปมีส่วน โดยเฉพาะโยคาจารย์หรือว่ามารยามิกะก็ก็มีนะครับก็มีส่วน ก็มีส่วนที่จะเอา คำสอนของพระสูตรนี้เข้าไปอาจจะผสมกับตัวอื่นบ้างอย่างโยคาจารย์อาจจะมีอวตังสกะด้วยแต่ว่าอวตังสกะกับ ลังกาวตารสูตรนี้มีความ ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันมาก ก็ เป็นบ่อเกิดของนิกายเซน นิกายเซน นิกายเซนก็เอาความ ความรู้จากในพระสูตรนี้ไปไปใช้แบบมากมากเลยมีความใกล้ชิดกันมาก แล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะวิเคราะห์ตัว เนื้อหาก็ อย่างที่คนเขาชอบวิจารณ์กันก็คือบทที่แปดเรื่องของการกินเนื้อสัตว์ การกินเนื้อสัตว์เนี่ยถ้าเกิดจะเอาตามที่ของ ที่แปลมานะครับผมบอกว่าเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากในในในเนื้อหาตรงนี้พศนั้นพศนี้แปดพศหนึ่งพันห้าสิบหกที่ที่แต่งโดยท่าน โพธิ โพโพธิรุจินะครับมีเปลี่ยนแปลงมากเลยเหมือนกับว่า อาจจะไม่เข้ากับ ไม่เข้ากับสภาพความเป็นจริงก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนจากต้นฉบับ มีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของบทที่แปด ครับแล้วก็ของ
ที่มัน มันเติมทีหลังด้วย
ตัวที่หลัง แล้วก็มี
มันเติมทีหลัง
มีคนให้ความสนใจเยอะมากสำหรับบทที่แปดนี้ของ ของ ท่านหลวงพ่อพุทธทาสก็ก็มามาแปลแล้วก็ได้แต่งเป็นหลายรูปแบบทั้งเป็นทั้งเสียงอ่านทั้งเป็นทั้งหนังสือแยกเฉพาะเฉพาะบทที่แปดบทเดียวแล้วก็ของสำนักของคุณยายนั่นก็ชอบบทนี้มากคุณยาย อะไรที่บริหารมันในเขตนั่นนะคุณยายนั่นนะ ใจนั่นนะชอบมากเลยบทเนี้ยเอามาโจมตีพระสงฆ์
เขา พวกไหนที่เขาส่งเสริมเรื่องมังสวิรัติใช่ไหม
เอามาเอามาโจมตีพระสงฆ์บทบทพระสูตรเนี้ยเฉพาะบทเนี้ยโอ้โห แบบนี่มากเลยอ่ะ
เออ
ชูมากเลย คุณยายอะไรจำจินอะไรจำไม่ได้ชื่ออะไร
สุจิน
จินอาจารย์
บางอาจ วรรณเกตนะ
แล้วก็ลูกศิษย์ครับแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยโอ้กล่าวโจมตีพระสงฆ์ด้วยพระด้วย
เวลาแกพูดแกก็จีบปาก
นะ
ฟังแกไว้ก็ได้
ครับก็
จะไปถือสา
จำส่วนมากมองผ่านๆเพราะว่ามันคล้ายๆกับว่ามันไม่เข้ากับจริตเรา
เออ
ขนาดของไอ้พุทธวจนะผมยังฟังผ่านๆเลยเนื้อหาก็ดีแต่มันกับเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันกับ เราอยู่กับเขาคนละ คนละทิฏฐิเลยมันยังไง
ไปไปมามามันจะสุดโต่งนะ
ครับมันสุดตรงครับ
คือสุดโต่งก็คือมันไม่ฟังอย่างอื่นอ่ะ อันนี้ก็อันตรายอย่างหนึ่งนะอันตรายอันตรายของปริยัติอย่างหนึ่งที่ที่จับไม่ครบนะ
แต่ยอมรับว่าเขาพูด
พอจับไม่ครบเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างนี้แหละ
ครับ ครับผม
มันจะกลายเป็นสุดโต่ง
ครับผม แล้วก็บทบทที่ บท บทที่เพิ่มเสริมเสริมเข้ามาก็คือสคาสคาตกรรมอย่างที่ว่านะครับแต่ก็เนื้อหาก็น่าน่าสนใจครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับเพราะว่า <laughs> มัน ก็ อ่านอ่านบางทีก็มันก็ลืม <laughs> แต่ว่ามันยอมรับว่าทำความเข้าใจยากมากครับพระสูตรนี้ทำความเข้าใจยากมากบางทีอ่านไปอย่างเมื่อกี้ตอนก่อนที่จะเข้าเนี่ยผมก็พยายามจะปั้มเอาให้ได้สักสองสามหัวข้อแต่ว่าพอถึงเวลาจริงก็ลืม <laughs> ซึ่งมันมันก็น่าสนใจครับที่ที่ผมอ่านไอ้เฉพาะจุดที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับแต่ว่ามันลืมอีก มันทำความเข้าใจยากเราเราไม่ต้องไม่เกิดความเข้าใจมันเลยจำไม่ได้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของการวตารสูตรไว้เท่านี้ครับ
ก็โอเคนะผมคิดว่าท่านเขตรัฐรายงานวันนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติมากแล้วก็วิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมแสดงความคิดเห็นอะไรได้เพิ่มเติม ผมถือว่าเป็นการรายงานที่น่าจะเป็นแบบอย่างได้นะ
ครับผมครับ
น่าจะเป็นแบบอย่างก็อยากให้พวกเราได้ลอง ใช้วิธีการของท่านเขตรัฐรายงาน ผมจะโอเคมากนะผมมีความสุขเมื่อได้ฟังท่านเขตรัฐ
ครับ ครับ
นำเสนองานในวันนี้เนี่ยหนึ่งธรรมชาติ ธรรมชาติและก็พยายามพูดประเด็นอะไรต่างๆที่มันอยู่ในคัมภีร์แม้คัมภีร์จะเยอะแต่ว่าในที่สุดท่านเขตรัฐก็พยายามจะเลือก
ครับ
บางประเด็นบางจุดบางอะไรซึ่งมันก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของคนนำเสนอที่จะเลือกตัวไหนก็ได้ใช่ไหมชอบอันไหนก็เสนอไปแต่ว่าในที่สุดพวกเราก็ได้ความรู้ร่วมกัน แล้วก็ถ้าอยากได้อยากได้มากกว่านี้ก็เอาไปต่อยอดเอาเอง ใช่ไหมเพราะมันมีหลายเรื่องมากเลยอย่างเช่นเรื่องเรื่อง วิญญาณแปดเนี่ยนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่ง
ครับ
อาจจะถือว่าเป็นไฮไลท์ของ นิกายอันนี้จะจะเชื่อมโยงไปถึงนิกายโยคาจารด้วยเพราะว่านิกายโยของโยคาจารเขาจะพูดถึงวิญญาณแปดซึ่งวิญญาณแปดก็พัฒนามาจากพระสูตรนี้แหละ ตั้งเป็นสำนักหนึ่งเลยนะ
ครับ
สำนักวิญญาณวาสวิญญาณแปดมันมีกลิสตมโนวิญญาณและก็อารยวิญญาณซึ่งอา กลิสตมโนวิญญาณก็แยกมาจากอย่างอย่างที่ท่านเกรัตพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ย ไอตัว วิญญาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยมันมันก็คือปกติเพียงแต่ว่าไอ้เจ็ดเนี่ยมันมันคือลักษณะของการ เสพอารมณ์อะ เสพอารมณ์เสพอารมณ์แล้วมันก็ส่งต่อไปหาอารยวิญญาณ อารยวิญญาณเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วก็เหมือนกับเป็นจิตใต้สำนึกนะมันเป็นเหมือนภังควิญญาณหรือภวังคจิต
ภวังคจิต
อ่าตัวภวังคจิตซึ่งตัวนี้มันมันทำหน้าที่สืบภพสืบชาติ อ่าผมเคย
วาสนา
ผมเคยเทียบเคียงกับในส่วนของ เถรวาทนะไปไล่ขณะจิตทั้งสิบเจ็ดดวงเนี่ยนะไอ้แล้วไอ้ตัวดวงที่ตัวสุดท้ายที่มันจะเป็นอารยวิญญาณมันควรจะเป็นตัวไหนผมเคยวินิจฉัยไว้อยู่นะ เคยเคยตั้งข้อสังเกตไว้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยววันวันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะ
ครับ
ตัว เทียบเคียงตัวสิบเจ็ดขณะจิตแล้วมาเทียบเคียงไอ้ตัวอารยวิญญาณและตัววิญญาณแปดของนิกายโยคาจารย์ว่าเอ๊ะมันมันประมาณนี้นะมันน่าจะประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะผมผมมีตัวอย่างอยู่ เอาละวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะท่าน กิรัตน์นะ แล้วก็ ถือว่าเราได้ แนวทางในการนำเสนอพอสมควรและก็องค์ความรู้อะไรต่างๆก็ได้ประมาณนี้แหละเนื่องจากเวลาเรามีจำกัด อันถ้าเราอยากจะ ศึกษาในเชิงลึกในประเด็นต่างๆที่อยู่ในคัมภีร์ลังกาวตาสูตรเนี่ยก็ เราก็ไปเจาะเอากันแล้วกันนะเจาะเฉพาะเรื่องเหมือนอย่างที่ท่านเขตรัฐได้แนะนำตั้งแต่ต้นนะไม่ไม่จำเป็นต้องอ่านต่อเนื่องอยากอ่านบทไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เพราะว่ามันเอกเทศอยู่แล้วนะมันไม่ได้เป็นเรื่อง ที่มันต่อเนื่องจะต้องอ่าน ตัวนี้ก่อนแล้วมันจะต้องไปอ่านตัวนั้นก่อนจึงจะเข้าใจไม่ใช่นะอ่านตัวไหนก่อนก็ได้ เลือกตามใจสะดวกเลยอยากจะไปอะไรตรงไหนอย่างไรก็สามารถอ่านทำความเข้าใจได้ ก็ประมาณนี้นะวันนี้ ก็ได้ น้ำได้เนื้ออยู่พอสมควรสัปดาห์ต่อไปวันอาทิตย์หน้านี่ใครจะอาสา หลวงพี่โกรธเป็นไงสัปดาห์หน้า
ผมยังหนังสือยังไม่ครบเลยครับ
อ๋อ อ๋อยังยังยังหนังสืออยู่ใช่ไหมอ่ะลงลง
ค้นหาอยู่ครับ
ท่านชัยวัฒน์ล่ะท่านชัยวัฒน์รา สมาธิราชสูตรเป็นไงเอ่ยบรรลุหรือยัง
ผม โอ้อาจารย์เยอะจัง เยอะเยอะเกินกับอาจารย์
เออ
อ่าน อ่านจนบางทีจับใจความ
อ่าเดี๋ยว
บางอย่าง
เดี๋ยววันนี้ผมจะเดี๋ยวผมจะบันทึกอันนี้อันนี้ผมบันทึกไว้นะเดี๋ยวผมจะไป อ่าเอาให้ท่านดูเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะว่าวิธีการนำเสนอแบบท่านเกียรติรัตน์นี่ถือว่าโอเค เป็นธรรมชาติ
อาจารย์ต้องต้องทำ ทำ PowerPoint ด้วยไหมครับ
อ่าทำเพื่อว่าพอยแบบนี้แล้วก็บรรยายแบบนี้แหละแต่ไม่อ่านให้เพื่อนฟังนะ <laughs> พยายามจำเนื้อหาที่เราจะนำเสนอเอาจากเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งไม่ไม่ต้องเอาทั้งหมดเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะนำเสนอเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราก็พูดภาพรวมของคัมภีร์ก่อนใช่ไหม ว่าคัมภีร์มันหน้าตาเป็นอย่างนี้มันน่าสนใจอย่างไรพูดภาพรวมเสร็จแล้วเราก็เจาะประเด็น
ครับผม
ที่คิดว่ามันน่าสนใจอะอะไรก็ได้โอ้ยยิ่งยิ่งราช สมาธิราชสูตรนี่ถือว่าเป็นพระสูตรที่มัน มีอะไรเยอะอยู่พอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิมันมิติต่างๆนี่มันมันเหมือนของพุทธเราไหมมันเหมือนของเถรวาทไหม อย่างเช่นคำว่าอนุสติเนี่ยการ สมาธิแบบนี้ลักษณะของการ ทำสมาธิแบบเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติที่เป็นเรื่องของ สมถกรรมฐานมันมีทั้งตัวสมถกรรมฐานทั้งตัววิปัสสนากรรมฐานด้วยอยู่ในพระสูตรนี่แหละเพียงแต่ว่าเอาท่าน ท่าน ชัยวัฒน์เนี่ยจะเอาตัวไหนมาเล่นกันนั่นแหละนะผมคิดว่ามันมันมันมีประเด็นเยอะอยู่พอสมควรแต่นี่ก็ให้สิทธิ์ ในการเลือกว่า เราจะเลือกอันไหนอย่างไรเนี่ยนะท่านชัยวัฒน์นะ ลองไปอ่านดีๆจริงๆของท่านชัยวัฒน์นี่โชคดีหน่อยก็คือมีคนทำเป็นงานวิจัยแล้วในระดับปริญญาเอก
ครับผม
นะเราก็ไปเอาที่เขาสรุปมาแล้วล่ะมานำเสนอก็ได้แล้วก็ไปหาดูตัวเนื้อหาที่เป็นตำรา ที่เป็นรายละเอียดของพระสูตรหน้าตามันประมาณนี้เราก็ นำมาเป็นตัวอย่างก็ได้นะแต่ว่าการขมวดความคิดอะไรต่างๆมันมีอยู่แล้วใน ในในในวิทยานิพนธ์เล่มนั้นนะ ของคุณพรชัยนะว่าผมจำไม่ได้น่าจะน่าจะชื่อพรชัย พรชัย นามสกุลรำรำออกบุรีรัมย์กัน <laughs> ทำงานวิจัยระดับปริญญาเอกแปลพระสูตรนี้ทั้งพระสูตรเลยน่าชื่นชมมากศิลปากร โอเคนะวันนี้ประมาณนี้นะครับผมเลยเวลามาสิบเอ็ดนาทีก็ ฝากไว้นะ สำหรับการนำเสนอท่านต่อไปต้องมีนะสัปดาห์หน้านะ <laughs> ท่านปรเมศ <laughs> โอเคนะ
ผมกลัวทำ
วันนี้
ครับ
ไปก็จะ
วันนี้ให้ท่าน
ครับ
อาจารย์
สมหมาย
รูปครับรูปครับ
นิมนต์นิมนต์นิมนต์ นอนละ